สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ครับ มาดูกันว่าเรื่องราวดีๆนะครับ สิ่งดีๆส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับชาวราศีกันย์จะมีเรื่องราวอะไรนะครับ ดีๆเข้ามาบ้าง มีสัญญาณดีๆอะไรเข้ามาหาคุณบ้างนะครับ ลองมาดูกัน ชาวราศีกันย์ครับ ขอคนละหนึ่งติดตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ให้กับคลิปนี้เพื่อเปิดค่าการมองเห็นคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมอ่านไพ่ให้คุณนะครับ คุณกดไลค์ให้ให้คลิปนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆครับ ราศีกันย์นะครับ สัญญาณสิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ ขอดูพลังงานหน่อย ว้าว การเปลี่ยนแปลง Circle นะครับ หรือ The Wheel of Fortune ก็ได้นะครับ กงล้อแห่งการเยียวยานะครับ ในหมายเลข สามสิบ คือวัฏจักร นั่นแสดงว่านะครับ สัญญาณดีๆกำลังหมุนเวียนเข้ามาหาคุณแล้ว มันคือการหมุนเวียนของสิ่งที่ไม่ดีออกไป มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณอะเจอแต่ละช่วงฤดูกาลเนาะ มันเหมือนกับว่าฤดูร้อนหนาวฝนนะครับ อะไรต่างๆปะปนกันไปในไพ่ใบนี้ อาจจะกำลังบอกกับชาวราศีกันย์ก็ได้ครับว่าช่วงจังหวะเวลาชีวิต ช่วงจังหวะเวลาของความโชคดีเนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว วัฏจักรใหม่ของชีวิตของคุณนะครับ ไซเคิลใหม่ วงจรใหม่ ไลฟ์ไทม์ใหม่ของชีวิตของคุณกำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันกำลังบอกกับคุณครับว่าชีวิตของคุณข้างหน้านะครับ มันเป็นวัฏจักรแน่นอนว่า มันผ่านช่วงเวลายากๆไป เจอช่วงเวลาที่ดีนะครับ และมันก็จะหมด เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่สิ้นสุดนะครับ ผมมองว่าในไพ่ใบนี้เนี่ยคือการสร้างนะครับ ความฝัน การสร้างเป้าหมายนะครับ หรือโอกาสบางอย่างที่จักรวาลอาจจะหยิบยื่นมาให้คุณก็ได้นะครับ บางคนเจอช่วงเวลาของฤดูหนาวที่มันเจ็บปวดทุกข์อะไรแบบนี้ บางคนเจอช่วงเวลาของฤดูใบไม้ผลิที่มีการเบ่งบาน มีการเติบโต ดังนั้นพลังงานมันหลากหลายมากๆ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตของคุณก็ตาม ช่วงที่มีความสุข ช่วงที่ทุกข์ก็ตาม สิ่งสำคัญเลยคือพลังงานในตัวคุณที่คุณบอกนะครับ หรือคุณเชื่อว่าชีวิตของคุณเป็นแบบไหนนั่นเอง ชาวราศีกันย์นะครับ ลองมาดูกันว่าเรื่องราวดีๆ สัญญาณดีๆของวัฏจักรใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนี้นะครับ เป็นอย่างไร เรื่องราวดีๆนะครับ วัฏจักรใหม่ของชีวิตของคุณได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ มันก็คือวงจรอะปีนี้นะครับ โอเค อะไรที่ ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าดี หรือไม่ดี คุณขอบคุณ คุณโอบกอด คุณรับมัน คุณยอมรับ และคุณก็ ยอมรับที่จะมี เขาเรียกว่าโอกาส หรืออนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆครับ เรื่องราวดีๆ ส่งท้ายปีครับ สำหรับชาวราศีกันย์ นี่เลย พลังงานของความสุขไพ่อภิรมย์ไพ่พลังงานความสุขไพ่พลังงานความโชคดีข่าวดีสิ่งดีๆนะครับ เต็มอิ่มครับคุณเนี่ย มันคือช่วงเฟสใหม่ของชีวิตของคุณด้วยนะครับ คุณจะมีเงินได้เติมเต็มตัวเอง มีเงินกิน เงินใช้ เงินเที่ยว เงินแบ่งปันนะครับ หรือการมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะของคุณนะครับ มีความสุขกับการทำงานนะครับ บางคนก็อาจจะเป็น content creator นะครับ ที่ทำงานนะครับ อยู่หน้า หน้ากล้องอะไรแบบนั้นนะครับ พิชิตครับ คุณจะเอาชนะอุปสรรคสิ่งต่างๆไปได้แน่นอนนะครับ มันมีสัญญาณของความสำเร็จสัญญาณของ การผ่านช่วงยากๆไปได้ครับ เนี่ยครับ celebrate celebration นะครับ การเฉลิมฉลอง การแต่งงานนะครับ งานเลี้ยง งานปาร์ตี้ บางคนอาจจะเป็นวันเกิดนะครับ การฉลองวันเกิดข่าวดี การได้รับของขวัญนะครับ บางคนอาจจะเป็นการเปิดกิจการ การขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่นะครับ การเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณ สัญญาณเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีกันย์ช่วงส่งท้ายปี มรดกครับ บางคนก็อาจจะเป็นการได้รับมรดก การส่งต่อ การสืบทอดบางอย่างจากรุ่นสู่รุ่นของคุณ รับช่วงต่อของกิจการพ่อแม่นะครับ มารับสูตรต่อของ กิจการบางอย่างของคุณก็ได้ มี attraction ครับ แรงดึงดูด บางคนก็อาจจะเป็นการดึงดูดสถานการณ์ ผู้คน เหตุการณ์ที่ใช่สำหรับคุณเข้ามา ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันทำให้คุณเห็นว่าคุณคือคนโชคดี เพราะว่าคุณมองตัวเองเป็นคนโชคดีด้วยนะครับ attraction ครับ มันคือกฎแรงดึงดูดก็ได้ มันคือการดึงดูดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเงิน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามา เป็นแรงกระตุ้น เป็นแรงจูงใจให้กับคุณ มันอาจจะเป็นโอกาสนะครับ ที่ได้รับมอบหมายนะครับ ในการเติบโต ในการสร้างอนาคต ใหม่ๆเข้ามาหาคุณ ไพ่กังวลใจ แน่นอนว่า ในคำพยากรณ์หรือในการใช้ชีวิตคุณมีความกังวลใช่ไหมครับ แต่ความกังวลมันไม่ได้ทำให้ อะไรมันดีขึ้น พลังงานที่คุณโฟกัสมากที่สุดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น มันคือโซโควัฏจักรชีวิต วนลูปเดิมๆ คือถ้าคุณคิดโฟกัสในความกังวล ในความทุกข์ ในความกลัว ในความอะไรก็ตาม คุณ ก็จะ attract ครับ หรือดึงดูดกับสิ่งนั้นเข้ามา แต่ถ้าคุณคิดในสภาวะอารมณ์ที่ดีอะอะไรมันเกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณยอมรับ โอเค ไม่ดี มันเกิดขึ้น ฉันยอมรับ ฉันขอบคุณ ฉัน move on ต่ออะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับมันเป็น finally ครับ ถึงเวลาแล้วครับ วาระสุดท้ายของคุณ วาระสุดท้ายของความทุกข์ของคุณ ในปีหน้าคุณจะได้รับสิ่งดีๆนะครับ ในไพ่ใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ในปีนี้สำหรับบางคนชาวราศีกันย์สะบักสะบอมเหมือนกันนะครับ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้จนมาเจอคลิปผมเนี่ย นั่นแสดงว่า ทุกๆอย่างคุณเติบโตคุณแข็งแกร่งหรือคุณผ่านมาได้นั่นแสดงว่าจักรวาล support คุณอยู่ช่วยเหลือคุณอยู่นะครับและจักรวาลก็จะให้เป็นรางวัลให้กับคุณแน่นอนนะครับแน่นอนมีรางวัลที่คุ้มค่าให้กับคุณเป็นความสุขเป็นความโชคดีเป็นความอิ่มเอิบอิ่มเอมใจนะครับ เรื่องราวดีๆสัญญาณดีๆที่อาจจะเข้ามาคือ ความสบายความรู้สึกปลอดภัยนะครับหรือ ชีวิตคุณมัน เขาเรียกว่าช่วงเวลาดีๆมันเกิดขึ้นละหลังจากที่คุณหักโหม หักโหมกับชีวิตหักโหมกับตัวเองหักโหมกับงานนะครับต่างๆมานะครับหรือนะครับมันคือช่วงเวลาของข่าวดีที่แบบคุณได้ไปพักผ่อนพักกายพักใจอยู่กับตัวเองฮีลตัวเองนะครับฮีลตัวเองรักตัวเองให้คุณค่าตัวเอง บางคนอาจจะมีความสุขกับงานก็ได้นะครับสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขนะครับคุณทำงานของคุณมีคนชื่นชอบลูกค้าชื่นชอบนะครับบางคนอาจจะเป็นโอกาสทางการเงินที่นำมาซึ่งความสุขให้กับคุณก็ได้นะครับเนี่ยนะครับมันคือไพ่ของการเงินบางอย่างที่นำมาซึ่งความสุขความพอใจการได้ใช้จ่าย เงิน เติมเต็มตัวเอง ผมต้องบอกว่าพลังงานของการเงินอะ ไม่อยากให้คุณมองเป็นกิเลสนะเพราะว่าถ้าคุณมองเงินเป็นกิเลสเมื่อไหร่อะครับคุณจะขาดแคลนทันทีเพราะว่ากิเลสมันคือ มันคืออัตตาอันนี้ในมุมมองของจิตวิญญาณนะครับเงินเข้ามานะครับให้คุณได้ใช้ให้คุณได้ขอบคุณให้คุณได้สำนึกรู้คุณให้คุณได้มีชีวิตเติมความสุขให้กับตัวเองและ คุณปล่อยเงินนั้นไป ปล่อยเงินออกไป แล้วเงินมันจะกลับเข้ามาหาคุณ แต่เมื่อใดก็ตามที่เงินเข้ามาหาคุณแล้วคุณกักไว้ไม่กล้าใช้กลัวอะไรแบบเนี้ย เงินพลังงานของเงินมันไม่ไหลเวียนนะครับมันเหมือนเลือดกำลังจะอุดตันนะครับมันไม่ไหลเวียนดังนั้นมันต้องโฟลว์การเงินมันต้องโฟลว์นะครับจากความรู้สึกของคุณ บางคนสัญญาณข่าวดีที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับคือ ความสุขจากความรักโสดอย่างมีความสุขโสดอย่างมีสไตล์โสดอย่างมีแบบ มีชีวิตที่ดีหรือบางคนความเป็นคู่เจอความรักที่ดีไปเดทนะครับไปดินเนอร์ไปกินร้านหรูๆให้รางวัลชีวิตของตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับมันมีสัญญาณของความรื่นเริงนะครับมีสัญญาณของความเฉลิมฉลองนะครับเข้ามาหาคุณด้วยนะครับเฉลิมฉลองในไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงการเปิดร้านการเปิดธุรกิจการทำธุรกิจการลงทุนนะครับจุดเริ่มต้น ใหม่ของชีวิตจุดเริ่มต้นแผนใหม่ขั้นตอนของการเติบโตบางอย่างของคุณก็ได้อาจจะเป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอาจจะเป็นงานเลี้ยงปีใหม่งานเลี้ยงวันเกิดนะครับหรืออาจจะพูดถึงหุ้นส่วน ลูกค้าดีลใหญ่ๆที่พาเงินมาให้คุณก็ได้นะครับหรือมันอาจจะเป็นดีลขายที่ขายคอนโดขายบ้านนะครับอะไรประมาณนี้ก็ได้ต้องบอกว่าคุณจะมีเงินใช้ลงทุนมีเงินใช้ต่อชีวิตเหลือๆนะครับแล้วก็ความรู้สึกปลอดภัยทางการเงินมันกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะครับมันเป็นเหมือนแรงดึงดูดนะครับ แรงแรงดึงดูดจากการที่คุณมีความสุขในการใช้เงิน คุณกล้าที่จะใช้เงินอย่างมีความสุขให้ตัวเองก่อน และแบ่งปันให้กับคนอื่นอะไรแบบนั้น บางคนอาจจะเป็นการแต่งงาน การเจอคู่ครองที่ support กันนะครับ ตกลงปรงใจมั่นหมายกันก็ได้นะครับ ตกลงปรงใจ ขยับขยายความสัมพันธ์ของตัวเองก็ได้ มันมีคำว่าพิชิตขึ้นมานะครับ พิชิตตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันคือการที่คุณฟันฝ่า ฟันฝ่าเรื่องราวต่างๆ ฟันฝ่าอุปสรรค ฟันฝ่าบททดสอบ ปัญหาต่างๆไปได้นะครับ และ ชิลด้วย ชิลๆนะครับ ชิลๆ เออ ชิลๆอะไรแบบนั้น หรือนะครับสัญญาณดีๆนะครับในไพ่เนี่ย วาระสุดท้ายนะครับ มันเหมือนกับว่าโอเค ฉันจะทิ้งตัวตนเก่าๆ เวอร์ชันของเก่า อ่า เวอร์ชันเก่าๆของฉันไปละ และฉันจะอนุญาตนะครับ หรือโอบรับกับ ช่วงเวลาดีๆ ช่วงที่มันตกต่ำของคุณอ่ะ มันได้ผ่านไปแล้วอ่ะ เหมือนวัฏจักรอ่ะ เหมือนไพ่ Circle ขึ้นมาว่าช่วงระยะเวลาของชีวิตในช่วงที่ยากๆ แย่ๆ เจ็บปวด เจอประสบการณ์ลำบาก หรือ สูญเสียอะไรก็ตาม มันกำลังหมดไป ขออภัยครับ มันกำลังหมดไปเพราะว่าคุณกำลังดึงดูดกับสิ่งที่ดีเข้ามา ดังนั้นอย่ากังวลใจนะครับ อย่ากังวลใจเนาะ หรือความสัมพันธ์บางคนมันจบลง แต่มันทำให้คุณได้เจอกับคนใหม่ก็ได้ บางคนตกงาน แต่อาจจะทำให้คุณได้เจองานใหม่ก็ได้ มันอาจจะเป็นแบบ เฮ้ย ให้คุณได้เจอธุรกิจที่คุณทำแล้วได้เงินเยอะกว่างานประจำของคุณ หรือ เฮ้ย ฉันออกจากที่นี่นะครับ แต่ไปเจอที่ที่ดีกว่า สภาพแวดล้อมที่ดีกว่า อะไรแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดสถานการณ์คู่ที่ดีนะครับ งานโปรเจกต์นะครับ การร่วมแบรนด์กันนะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้นมันกำลังเกิดขึ้นมา คุณจะมีเงินใช้เติมเต็มความพึงพอใจของตัวคุณแน่นอนนะครับ ชาวราศีกันย์ มีเงินเก็บด้วยนะครับ บริหารจัดการการเงินดีๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือสัญญาณนะครับของคุณ ในช่วงสิ้นปีมันอาจจะมีรายจ่ายของการไปปาร์ตี้ การไปเที่ยวเดินทางอะไรแบบเนี้ย อยากจะให้คุณแบบรู้สึกว่า ฉันทำงานมา ฉันได้เงินมา เงินซื้อความสุขให้ฉันได้ แบบนี้เลยครับ และเมื่อคุณจ่ายเงินออกไป สำนึกรู้คุณเงิน ขอบคุณเงินนะครับ และเงินมันจะกลับมาหาคุณจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ